อันเดด ไม่อาจตายแม้จะสิ้นชีพไปแล้ว และสำหรับผู้ที่หลุดพ้นจากวังวนแห่งชีวิตและความตายเช่นพวกเรา การยึดครองสักมิติหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยสักนิดเดียว และการยึดครองมิติน้อยที่เรียกว่าโลกก็แค่ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ใช่ เราเคยคิดอย่างนั้น ปะ แม่งเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย เจ้า ไอ้เจ็ดแม่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะ แต่ทำไมกัน ทำไมเจ้าถึงยังไม่ตายสักทีวะแม่งอึดกว่ากูอีก จะว่าไงดี <laughs> คงเป็นเพราะว่า ฉัน แค่เก่งกว่าพวกแกไงเว้ย นี่ไงกระจอกสักหมัด 2 ปีก่อนณจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด หนูจะเหลืออดแล้วนะพี่ ไอ้บ้า หนูยอมให้พี่มาอยู่ด้วยเพราะพี่สัญญาว่าจะหางานทำแต่มึงทำหาอะไรบ้าง มึงนั่งเล่นๆวันๆเล่นแต่เกม โอ้ยไอ้ควายถ้าเป็นอย่างนี้กูจะไล่มึงกลับแม่ไปนู่น อี มาไม่ได้นะ ก็แหม อายุปูนนี้แล้วจะเกาะพ่อแม่กินกันหรือไงฮะโอ้ยโตเป็นควายแล้วจะมาเกาะน้องสาวแดงหรือไงฮะ พี่ยังขอข้าวนมอยู่ไม่ใช่หรือไงพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วไปการหางานทำได้ทีดิโว้ย ก็ได้ก็ได้แต่ว่าพรุ่งนี้ พี่ปวดหัวนะวันนี้พี่ปวดหัวนะแบบนี้ทุกทีเลย เจ็ดแม่ เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย แกไม่โคตรน่าสมเพชเลยว่ะคังฮยอนแม่งเอ้ยจะใช้ชีวิตแบบนี้หรือไงวะตั้งแต่กูเข้ามาในโซนเนี่ย ทั้งหมดที่ทำมาก็คือเข้าฝึกงานที่บริษัทใหญ่แค่ที่เดียวเองนะเว้ยเฉยไปหางานขนส่งขนลังอะไรพวกนี้ทำซะดีไหมเนี่ย ฉันออกไปทั้งที่ลืมปิดเกมแล้วเนี่ย ถ้าฉันชีวิตได้เหมือนกินในเกมจะเป็นยังไงนะแบบนี้ฉันคงมีงานการดีๆที่ทำแหละนะ อย่างนักรบนักเวทนักดาบอะไรพวกนั้นน่ะโอ้โหแม่ง ฟุบ ตรวจพบการเชื่อมต่อจากมิติฮาเคน ดาวโลกเปิดระบบป้องกันตัวเอง การเชื่อมต่อจากมิติฮาเคนถูกระงับชั่วคราว เริ่มกระบวนการฝึกฝนบนดาวโลก ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ยฮะ ระยะเวลาจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทำไมไม่มีความลอยอยู่ในอากาศนี่กูหลอนยาหรือเปล่าเนี่ย27 26 25ขอต้อนรับคุณคังยอนเข้าสู่กระบวนการฝึกฝนเชี่ยอะไรเนี่ย กระบวนการฝึกฝนมีด้วยกันทั้งสิ้น8 stage ฝึก มีด้วยกัน8 stage เชี่ยอะไรกูหลอนยาหรือเปล่าเนี่ยการเสียชีวิตที่นี่ยังไม่เชื่อมกับโลกความเป็นจริงนะจ๊ะคุณไม่สามารถยกเลิกการแข่งขันและหากพลาดก็ไม่สามารถเริ่มใหม่ได้ เมื่อการฝึกเสร็จสิ้นคุณจะได้รับการปลุกพลังและรางวัลเพิ่มเติม หืม นะนี่มัน ฮะ ไอ้เหี้ย มาสเตอร์วันนี้ก็ login อีกแล้วสินะคะ นี่มันฝันชั้นยอดที่มีแต่เด็กกระโปรงเท่านั้นถึงจะฝันถึงได้โอ้โหแม่งเอ้ยกูกลายเป็นเด็กกระโปรงฝันห่าอะไรเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูกระโทษนะคะอายุนพี่จะรีบหางานทำและรีบทำงานนะ ฮะ แต่ว่า นี่มันความฝันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอพระเจ้าอาจอยากให้ฉัน ใส่สุดก่อนทิ้งทวนก็ได้นะ โอ้ตะกะแบบตาสุดท้ายแล้วจริงๆแม่งตะกะหาอะไรเนี่ย เข้าสู่ stage ที่1หวังว่าความกล้าของคุณจะช่วยโลกใบนี้ได้นะ ฮะ ช่วยอะไรนะ stage ที่1พิสูจน์ความกล้าของคุณโดยการก้าวข้ามความกลัว เงื่อนไขการเคลียร์ด่านไปถึงจุดหมายปลายทางที่ฝั่งของสะพานในกรณีที่ล้มเหลวคือความตายเท่านั้น สะพาน ฮะ นะ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย เชี่ย ลาวาเหรอเช็ดแม่โอ้โหเหี้ยเอ้ยแม่งร้อนมาถึงตรงนี้เลย โหแล้ว คนพวกนี้แม่งเป็นใครกันวะ เรื่องบ้าอะไรกันวะ ฉันนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่เหรอวะ แม่งฝันแม่งโคตรประหลาดเลยไอ้ห่าแต่แม่งรู้สึกร้อนจริงนี่ไงวะกะคังฮยอน กะ คังอายอน นี่กูหลอนหรือเปล่าที่กูเห็นน้องสาวตัวเองอะไรวะเนี่ยกูฝันหลอนหรือเปล่ากูเห็นมึงมาได้ไงเนี่ย หนูสิต้องพูดคำนั้น แต่พี่ ความฝันนี้มันฝันจริงเหรออยู่ดีก็มาบอกให้ไปกู้โลกหรือทำนองนั้นนะ นี่คังอายอน นี่ฝันของฉันนะเข้าใจเปล่าฮะ เธอเป็นแค่ตัวประกอบนะยะนี่ไม่ใช่เวลามาเพ้อฝันเลยว่านั่นหรอกยะ ถ้าเราจะฝันอยู่จริงนะมันลาวามร้อนได้ไงคะมึงมีสมองคิดดิโหยแล้วกูจะยืนคุยเป็นเรื่องเป็นราวอย่างงี้มึงคิดว่าแปลกนั่นเหรอวะ เรื่องนั้นอะไม่ต้องใช้สมองหรอกมันง่ายจะตายโถไอ้ที่เขาพูดกันว่าในฝันอะมันรู้สึกเจ็บนะโกหกทั้งเพนะเธอรู้เปล่า ฉันเคยอ่ะฉี่ในฝันแต่กูก็ฉี่ในชีวิตจริงด้วยนะเว้ยแม่งก็ไม่แห้ง ภาพหาอะไรของแม่งวะเนี่ย พูดเรื่องน่าอายขนาดนั้นต่อหน้าน้องตัวเองได้ไหมเนี่ยโหแม่งเอ้ยเอาเป็นว่ากูไปแล้วกูไม่รอแม่งแล้วไอ้ห่าฮะไปไหนวะ ก็นั่นไงมันบอกให้ข้ามสะพานไม่ใช่ไงกูไปดิมึงไม่ด่าหรือไงโหแม่ง ก็นั้นที่ฝันของฉันนี่อย่างเธอก็ไม่ต่างจาก NPC หรอกนะแม่งเหี้ยขึ้นเลย NPC เหรอนั่นมันกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้แต่พี่ไม่กลัวตกลงไปข้างล่างหรือเปล่ามึงตกทีด้องขี้เลยนะ โอ้ยเธอจะบ้าหรือเปล่ามันฝันนะแม่งตกไปไม่ตายห่าเลย ถ้าตายแม่งก็ตื่นใหม่ไม่มีเหี้ยอะไรยากโอ้โห โอ้ ตาต่อตา คือตายทั้งเป็น ตาต่อตาตาต่อตา ช็อกเลยกู พูดต่อสิครับพี่ กู โอ้โหเหี้ยเสียงร้องแม่งโคตรสมจริงกูไม่กลัวก็เหี้ยแล้วอนาถมาก แม่งเอ้ยอย่าประมาทแล้วกันพี่อย่างน้อยก็เดินเดินไปเดินไปเลยเหอะคานต่ำแบบนี้จะได้ปลอดภัย จริงดิไม่ได้กลัวสักนิดไม่ได้กลัวเลยกูไม่กลัวหรอก เอาเถอะค่ะมึงจะทำอะไรก็ทำ ดูสีดูสี หน้าซีดเลยกูพี่คะ พี่ว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่คะเนี่ย พอจะเดาได้ไหม แค่ฝันนี้มันโคตรสมจริงนั่นแหละแม่งเอ้ยอย่าพูดไปนั่นหรอมึงใช้สมองคิดดิพี่แต่พี่รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่อ่ะ พี่คิด ว่าคนเราจะฝันได้สมจริงขนาดนี้หรือไงคิดดิโอ้โหแม่งมีอะไรแปลกๆแน่เลยเป็นบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงอะพี่ ถ้าเราตายที่นี่อาจจะตายจริงๆก็ได้นะ อย่าพูดกูเสียสันหลังนี่ <laughs> มึงจะบ้าหรือไงเฮียมึงยังอุตส่าห์พูดอะไรแบบนี้มึงเห็นขากูขาสั่นเนี่ยแม่ง หมอนี่แม่งเป็นพี่ชายที่เหลือขอที่สุดในจักรวาลที่กูเคยเจอมาในชีวิตนี้ โอ้โหแม่ง ร่วงเลยกู ฉันขอพักนิดนึงแล้วกันขากูไปไม่ไหวแล้วแม่งเลยแล้วพี่จะนอนอยู่ตรงนี้จริงเหรอเนี่ย เอาจริงๆนะ นี่มันเป็นโอกาสไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ความฝันหรอกเชื่อกู บางทีถ้ากูนอนรอตอนนี้มึงอาจจะตื่นขึ้นมาได้ ครบระยะเวลาที่กำหนด หลังเริ่มต้นการฝึกแล้วกูจะเพิ่มความยากแล้วนะ นี่ไงนี่ไงอะไรนะความยากห่าอะไรกูเนี่ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ยพื้นหายเป็นไปไม่ได้ เวรแล้วกู สะพานแม่ง ไอ้เหี้ยถล่มแล้ว วิ่ง แม่งเลยมูริอยครับพี่วิ่งนี่ครับรออะไรโอ้โหรอกูด้วยดีมาวิ่งคนเดียวเลย โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรสะพานมันไม่ได้แคบขนาดนั้นหรอก ถ้าไม่สะดุดอะไรก็คงไปต่อได้แกมองไปข้างหน้าแกมองไปหน้าตรงไปแล้วนั้นตรงไปตรงไป วิ่งวิ่งวิ่งแบบตุ้งวิ่งแบบตุ้ง นั่นไงแกถึงแล้วเว้ยแกถึงแล้วสำเร็จแล้วทุกอย่างแค่นี้อย่างก็จบแล้ว เชี่ยอะไรวะ ข้างหน้ายอน เชี่ยข้างหน้าล่วงนะฮะ นี่ แม่ง กูดูความกล้ากระโดดแม่งเลย นี่ไงกูโดนแบทที่ แม่งเลยดู ก็รู้ออร่าพระเอกขนาดไหนนี่ไงล่อเฉย กูว่าน่าจะตายแล้ว level up ยินดีด้วยคุณเคลียร์ stage 1ได้สำเร็จ ฮะ stage 1 5แล้ววะคุณจะได้รับการปลุกพลังชั่วคราวเป็นรางวัลและจะได้รับการปลุกพลังอย่างเป็นทางการก็ต่อเมื่อสิ้นสุดการฝึกฝน กูต้องจะตายห่าแล้วกูหยับตัวเองแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย การปลุกพลังชั่วคราวการฝึก มันยังมีต่ออีกเหรอเนี่ย ฮะเอ้ยวิจะขอบคุณคนที่ช่วยชีวิตมึงเลยเธอเลยหรือไงฮะ เอาขอบคุณนะครับพี่ นี่อะไรอะเลเวลความแกร่งความว่องไวคืออะไรอะ หน้าต่าง status เหรอ ของขวัญที่ลูกผู้ชายอยากได้ที่สุดในชีวิตน่ะนะ ฉัน ก็อยากเห็น หน้าต่าง status ของฉันฉัน อยากเห็น ว้ายเหี้ยเอ้ย โอ้โหฝันไปเหรอเนี่ย นี่มัน ใช่ฝันจริงๆเหรอวะ ไม่เกินใจฝันโคตรแปลกหืม จริงด้วยตกสะพานตายเลยว่ะเอ๊ะ แม่ง ฝันแม่งกันทั้งประเทศ ถ้าผู้นำของเราสามารถรอดชีวิตมาได้ พูดถึงฝันเรื่องอะไรกันนะ save ชาร์จกุโล หัวข้อปริศนาสุดตายสุดตาย นับถอยหลัง4 ปี 364 วัน 23 ชั่วโมง 59 นาที แล้วพบกันตอนต่อไปอ่านได้ที่สิ่งมังงะ
Keep my head up, staying.